สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการคนขี้เล่า
สวัสดีค่ะ
และหัวข้อในวันนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือ เรื่องของปราสาทหิน คือว่าอย่างนี้ครับแม่
ครับ
เมื่อทริปที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราก็แวะไปเที่ยวปราสาทหินกันมา
ครับ
หลายที่เลย
ใช่
แล้วโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่ปราสาทหินที่อยู่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเนี่ยที่เราพอจะไปได้อะเราก็ไปกันมาหลายที่แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่ม
ครับ
ทำคลิปอีกถือว่าบ้านเราอ่ะค่อนข้างจะชอบ
เกือบครบแล้วนะเนี่ย
จริงๆยังอีกเยอะเลยนะ
เออ
แต่ว่าเฉพาะที่ดังๆอ่ะน่าจะเกือบครบแล้วล่ะ
ไม่เอาที่ดังๆสิ เออเกือบครบแล้วนะ
ที่ไปได้อ่ะนะ
อ่า
ก็อย่างที่บอกคือบ้านเราชอบพวกโบราณสถาน
ชอบมากด้วย
ใช่แล้วก็โดยเฉพาะพวกปราสาทหินเนี่ย
อืม
แต่ทีเนี้ยข้อแรกเลยที่อยากจะพูดเนี่ย
อืม
หนูว่าคนไทยอีกเยอะ
ครับ
ที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับปราสาทหิน
อืม
เพราะว่าคำเรียกอ่ะมันคือปราสาทหิน
ปราสาทหิน
แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปราสาทมันไม่ใช่พระราชวังมันไม่ใช่ที่อยู่ของคน
เหรอ
อ๋อใช่สิ
อ้าว
จริงๆปราสาทหิน
แม่ แม่ก็นึกว่าเป็นวังแบบของเจ้าสมัยโบราณนะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆอ่ะปราสาทหินคือศาสนสถาน
โอ้โฮ
ขอใช้คำว่าศาสนสถานเพราะบางแห่งก็จะเป็นของศาสนาพราหมณ์
อืม
บางแห่งก็จะเป็นของศาสนาพุทธ แล้วบางแห่งก็คือถูกดัดแปลงจากพราหมณ์มาเป็นพุทธก็มีหลายหลายรูปแบบเลยแต่ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยสมัยนั้นอ่ะเรียกว่ายุคขอมแล้วกัน
อืม
เขานิยมสร้างศาสนสถานเป็นใช้หินเป็นพวกศิลาแลงเป็นพวกหินทรายเงี้ยมาสร้างเพราะว่ามันอาจจะแบบคงทนน่ะ
เออ ก็ทนจริงนะเนี่ยอยู่มาเป็นพันๆปีก็ยัง
ใช่เพราะว่า บางที่ก็อยู่เป็นพันปีบางที่ก็หลายร้อยปีก็มีเนี่ยแหละว่าเป็นเหตุที่หรือว่าหลายคนก็เข้าใจผิดจากคำว่าปราสาทหิน
ใช่ เออ ปราสาทหิน
และที่สำคัญอันนี้ขอแซวเรื่องหนึ่ง
เออ
เวลาเราดู หนังดูละครไทยเนี่ย
อา
ที่ ที่จะชอบสร้างเป็นแบบย้อนยุคอ่ะ
ใช
มักจะช่อบไปถ่ายตามพวกปราสาทหินให้เหมือนเป็นพระราชวัง
อะก็นี่ไงแม่ถึงคิดว่าเป็นวังเจ้าสมัยก่อนไง
ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่อย่างที่บอกเขาคือศาสนสถานเพราะแม่สังเกตดูสิว่า
เออ เออ
เวลาที่เราเข้าไปที่ปราสาทตรงกลางอ่ะที่เขาจะเรียกว่าปราสาทประธานปรางประธานอะไรเงี้ยเขาจะมีไม่พระพุทธรูปก็จะต้องมีเป็นแท่นวางศิวลึงอ่ะ
อา อืม
แปลว่าเขาคือ
ที่สักการะ
เป็นที่สักการะของศาสนานั้นๆ
อืม
เพราะว่าเขาคือศาสนสถาน
อ๋อ
ไม่ใช่วัง ไม่มีคนอยู่อาศัย
อืม
คนที่น่าจะอยู่อาศัยน่าจะเป็นพวกพราหมณ์หรือนักบวชที่ประกอบพิธีแต่หนูก็คิดว่าในสมัยโบราณเขาคงจะปลูกเป็นแบบสิ่งก่อสร้างที่ทำจากไม้อยู่ใกล้ๆมากกว่าไม่ได้เข้าไปนอน
อืม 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 เข้าไปอยู่ในนั้น
ในปราสาทหินหรอกเพราะว่าเขาถือกันว่าเหมือนเป็นที่สำหรับเทพอยู่อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือเรียกว่าความเข้าใจผิดแรกที่คนน่าจะเข้าใจผิดกันเยอะๆไปเลย
ใช่ ๆ
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่ง คือเรื่องปราสาทเขาพระวิหาร
อืม
อันนี้หนูขอไม่พูดเรื่องว่ามันควรเป็นของใครอะไรยังไงนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีดราม่า
อาๆ อือๆๆ
อ่ะแต่หนูจะพูดเรื่องที่หนูได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
อา
ต้องถามว่าได้ยินจากใคร
ก็
ได้ยินจากแม่นี่แหละ
อ้าวก็แม่เรียนมา
เพราะว่าอันเนี้ยก็มารู้ทีหลังว่าคนรุ่นที่น่าจะอายุสัก50อัพอ่ะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่อ่ะจะเรียนมาว่า
อืม
ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นปราสาทเป็นพระราชวังที่
ใช่ อืม
กษัตริย์ของขอมเนี่ย
อืม
สร้างให้เจ้าหญิงคนไทย
อาใช่ๆ
แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้
อืม
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเขาเป็นศาสนสถาน
ไม่ใช่ปราสาท อ้าว
ยิ่งการที่เขาสร้างไว้บนภูเขาเนี่ย
อืม
แปลว่าเขาต้องการที่จะแทนให้เป็นลักษณะของแบบเขาพระสุเมรุตามความเชื่อ
ของ ของเทพ
แปลว่าต้องเป็นเทวสถาน
อืม
ไม่ใช่
อืม
พระราชวังอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องนี้มันคือการสร้างชาตินิยมในสมัยนั้นเพื่อให้คน
อา
มีความรู้สึกร่วมว่าเราจะสูญเสียมันไปไม่ได้มันคือของเราอะไรทำนองนี้ไอ้ตัวเรื่องนั้นก็ช่างมัน
อืม อา
แต่ว่าแค่อธิบายให้เข้าใจตรงกันไว้เฉยๆเดี๋ยวโอ๊ยไปพูดบางคนไปรู้มาแล้วก็ไปพูดไงว่าสมมุติอย่างนี้แต่สุดท้ายอ่ะเฮ้ย
อาๆๆ อืม อืม
มันชัดเจนมันมีจารึกเขียนเลยว่าแบบ
อืม
สร้างให้เทพอะไรสร้างทำไมอย่างเงี้ย
อะไร อา
ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องปราสาทหินกัน คือเวลาเราเข้าไปเที่ยวปราสาทหินเนี่ยมันก็จะมีทั้งปราสาทหินขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเวลาเราตั้งใจไปหรือคนส่วนใหญ่ตั้งใจไปเขาก็นิยมไปปราสาทหินขนาดใหญ่ดังๆอย่างพิมายพนมรุ้ง
อืม อืม
ประมาณเนี้ยน่าจะเป็นที่ที่คนอยากไปมากกว่าแต่พวกปราสาทหินขนาดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นเหมือนกับมันผ่านหรือมันอยู่ใกล้ๆใช่อย่างคราวก่อนนู้นที่เราไปชัยภูมิจำได้ไหม
ใช่ อืม อืมก็ แวะเข้าไปดู อาใช่
ไม่ไกลจากโรงแรมที่พักเลยก็จะมีปางกู่
อืม อืมๆปางกู่
แล้วก็แวะไปดูอย่างเงี้ยพอคราวนี้ที่เราผ่านขอนแก่น
อืม
จริงๆขอนแก่นเนี่ยหนูจำไม่ได้ว่ามี3หรือ4ที่อะนะแต่ว่าก็พอดีเวลามันแวะได้จำกัดหนูก็เลยแวะไป2ที่อย่างที่เพิ่งจะลงคลิปไป
อืม ครับ อืม
ก็เลยจะมาเล่าให้แม่ฟังว่าปราสาทหินเนี่ยเขาจะต้องมีส่วนประกอบสำคัญ
อืม
ที่เราจะได้ยินชื่อหรือเวลาเราเอาไปเล่าให้ใครฟังอ่ะถ้าเราเรียกชื่อถูกอ่ะหนูว่ามันดูเท่กว่า
อืม อา
อย่างนี้ละกันอันดับแรกเลยที่เราจะได้ยินบ่อยๆนะก็คือโคปุระ
อืม
โคปุระก็คือซุ้มประตูทางเข้าอ่ะถ้าเทียบกับวัดในปัจจุบันเนี่ยก็คือซุ้มประตู
ซุ้ม อาซุ้มประตู
ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นพวกปราสาทใหญ่ๆอย่างพิมายที่เราเพิ่งจะไปกันมาเนี่ย
อืม อืม
เขาก็จะมีเหมือนแนวกำแพงแก้วเนี่ย2 ชั้นก็จะมีโคปุระ2ชั้น
อืม อืม อืมๆ
แต่ถ้าเป็นพวกปราสาทเล็กๆอย่าง กู่ประภาชัย
อืม
ก็จะมีแนวกำแพงแค่ชั้นเดียวก็จะมีโคปุระแค่อันเดียว
ชั้นเดียว อันเดียว
ก็จะเป็นแผนผังการสร้างของเขาอย่างเงี้ยหน้าโคปุระเนี่ยถ้าเป็นปราสาทใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสร้างเป็นสะพานนาค
อืม อืม ๆ ๆ สวยด้วย
คือเขาถือว่ามันเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์
อ๋อ
ตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ในสมัยก่อน
อืม อืม
ถ้าเป็นปราสาทใหญ่ๆเขาก็จะนิยมสร้างเอาไว้ อย่างพิมายนี่ก็จะเห็นชัดเลยว่ามีเป็นแนวเป็นรูปกากบาทอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนสำคัญหนึ่งก็คือบ่อน้ำสังเกตไหมว่าปราสาทหินไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มักจะมีบ่อน้ำ
อืม ใช่ ใช่ ๆ ต้องมีเออ ต้องมีบ่อน้ำ
ถ้าที่ไหนไม่มีบ่อน้ำสมมติว่าแม่ไปปราสาทหินที่ไหนแล้วไม่มีบ่อน้ำใกล้ๆเลยแปลว่าบ่อน้ำอ่ะมันอาจจะถูกทับถมจนไม่เห็นสภาพแล้วเขาเป็นของคู่กันอ่ะ
อืม ทับถมไปแล้วอ๋อ อืม
อย่างถ้าเป็นปราสาทใหญ่ๆเนี่ยบางทีก็จะมีในแนวกำแพงก็จะมีบ่อน้ำ
อืม อืม ใช่ๆ
ภาษาเขาจะเรียกว่าบาลายอะนะ
อืม
แล้วบางที่ก็จะมีเป็นบ่อใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆอีก
อืม
อย่างเงี้ยอย่างพิมายก็จะมีเป็นบ่อีน้ำเห็นใช่ไหม
มๆ
แล้วก็อย่างที่เห็นชัดมากเลยก็คือกู่ประภาชัยที่เราไปกันมาตอนพอเราลงรถปุ๊บเราเห็นบ่อน้ำก่อนเลย
อืม บ่อน้ำใหญ่ด้วย
แล้วเขาสวยด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแนวศิลาแลงอย่างเงี้ย
สวย อือ อา เป็นชั้น ๆ ลงไป
อย่างนั้นก็คือนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นปราสาทเล็กหรือใหญ่เขาจะต้องมีไว้คู่กันเพราะว่าเขาใช้น้ำพวกเนี้ยใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าบางที่เนี่ยเขาเอาไว้ให้คนใช้แบบใช้ดื่มใช้กินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยไม่มั่นใจต่อจากเมื่อกี้บาลายใช่ไหมสระน้ำ
อืมไม่รู้ อืม
แล้วก็จะมีแนวกำแพงแก้วอันนี้ก็รู้อยู่แล้ว
อืม อา ๆ รอบ
ใช่เป็นก็ง่ายๆคือกำแพงแหละ
ๆอืม
แล้วแนวกำแพงแก้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นปราสาทใหญ่จะมีสองชั้น
อืม
และชั้นในเนี่ยมักจะเป็นระเบียงคดระเบียงคดก็คือเป็นแนวกำแพงที่มีช่องทางเดิน
อืม อืมอื
เลาะถึงกันได้อย่างเงี้ย
อ ๆ ๆ ๆ รอบ ๆ ที่เราไปเดินกัน
ใช่อย่างนั้นนะก็จะเป็นระเบียงคดแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยมักจะอยู่ใกล้ๆตัวปราสาทประธานเลย
อืม
เขาจะเรียกว่าบรรณาลัย
อือ
สังเกตดูถ้าเวลาเราเดินรอบๆเนี่ย
อืม
ไม่ว่าปราสาทเล็กหรือใหญ่เนี่ยมักจะมีเป็นอาคารโดดๆออกมาหนึ่งอาคารน่ะ
อืม
ก็ถ้ามีเขามีป้ายเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็นบรรณาลัยบรรณาลัยก็คือห้องสมุดเอาไว้เก็บคัมภีร์ทางศาสนาอะไรประมาณนี้
อืม อ้อ อ้อ อืม
แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดของแต่ละปราสาทเลยเนี่ยที่เรียกว่าต้องเป็นไฮไลท์แหละก็คือปราสาทประธาน
อืม
ปราสาทประธานเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับศิลปะที่สร้างในยุคนั้น
ครับ
ซึ่งแต่ละยุคแต่ละที่แต่ละอะไรเขาก็จะมีลักษณะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างในไทยเนี่ยที่เห็นชัดๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบเป็นทรงมณฑป
อืม
เป็นทรงปรางสามหลัง
ใช่ ส่วนมากนะ
อะไรประมาณนี้ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ
ส่วนมากที่เห็นจะเป็น 3
แล้วเขาจะมีชื่อเรียกมีอะไรของเขาแหละแต่หนูจำได้ไม่หมดหรอก
อืม อืม
และส่วนที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของตัวปราสาทประธานเนี่ยถ้าเป็นในยุคที่ยังนับถือศาสนาพราหมณ์อยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าห้องคัพภะคฤหะ
ครับ อืม
ก็คือเป็นห้องในสุดที่ถ้าเวลาเราเดินเข้าไปจะอยู่ด้านในสุด
สุดเลย
แล้วก็จะมักจะมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นน่ะ
อา
ในสมัยโบราณจริงๆของศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาจะมีศิวลึง
อืม
กับฐานโยนิ
อา ใช่
อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว
ใช่ ๆ
แล้วเขาถือว่าสองสิ่งเนี้ยมันคือการกำเนิด
อืม อืม อืม
ของมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่า
อืม
ในสมัยโบราณเขาไม่ได้ถือว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังอะไรเขาถือว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์
อืม อือ ๆ ครับ
และคำว่าคัพภคฤหะเนี่ยมันก็คือคันน่ะ
อืม
คฤหะแปลว่าห้อง
ห้อง
หรืออีกคำหนึ่งใครได้ยินเขาเรียกว่าคันคฤหะก็คือเป็นห้องของคันเหมือนคันมารดา
อืม อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าเขาต้องการจะสื่อถึงการกำเนิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นการรวมระหว่างศิวลึงกับโยนิของพระแม่อุมาเนี่ย
อืม อืม
มันถือว่าเป็นการกำเนิดจักรวาลได้ด้วยตามความเชื่อของลัทธิที่เขาบูชาพระศิวะอย่างเงี้ย
อืม อืม
และอีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่เรียกว่าสำคัญมากๆในปราสาทหินเนี่ย
อืม
เรียกว่าคนไทยเราคุ้นเคยดีกว่า
อืม
ทับหลัง
โอ้
คือทับหลังคืออะไรรู้ไหม
ก็ที่เป็นแผ่น ๆ ติดอยู่
นั่นแหละคือแม่เคยเห็นภาพ
อา
แล้วถ้าเป็นคนรุ่นประมาณนึงแล้วกันเราก็จะชินกับเพลง ทับหลังของน้าแอด
น้าแอ๊ดอะ อา
มันก็จะบางคนเนี่ยก็จะรู้จักคำว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์
เออ
แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ
คือทับหลังเนี่ยมันเป็นแผ่นหิน
ใช่
ที่สร้างเพื่อเหมือนมาทับคานน่ะ
อืม
ให้มันรองรับน้ำหนักของตัวหลังคาไม่ให้ถล่มลงมาอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ทีเนี้ยคือพอจะสร้างไว้เฉยๆมันก็ไม่สวย
ไม่สวย
เขาก็เลยจะต้องสร้างเป็นรูปสลักไว้ด้วย
อ๋อ
แล้วทำไมทับหลังถึงมีความสำคัญ
เออ
เพราะทับหลังจะถูกสร้างในเวลาใกล้เคียงกับตัวปราสาทส่วนใหญ่จะสร้างพร้อมๆกันเลย
อืม
คือปราสาทบางหลังเนี่ยพอพวกนักวิชาการนักประวัติศาสตร์เขาเข้ามาดูเนี่ยคือคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์เขมรประวัติศาสตร์ศิลปะเขมรศิลปะขอมเนี่ย
อืม
มันจะมีเป็นยุคสมัยของเขาแบบโหไพกระเมงสัมโบไพกุอะไรประมาณอย่างเงี้ยชื่อยากๆเยอะๆแต่ไอ้ที่เราได้ยินบ่อยๆมันจะมีคำว่า
อืม อืม อืม
ศิลปะแบบบาปวน
เออใช่ๆอาเคยได้ยิน
ศิลปะแบบบายอนอะไรประมาณนี้นี่คือคำที่คุ้นหูเขาจะมีวิธีการดูจากพวกรูปสลักดูจากโครงสร้างดูจากอะไรว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นยุคไหน
อืม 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 อืม
ทีนี้บางครั้งเนี่ยปราสาทมันไม่ได้สร้างในแบบวันสองวันนึกออกไหม
เข้าใจ
มันอาจจะใช้เวลานานมากจากกษัตริย์องค์หนึ่งมาเสร็จที่กษัตริย์อีกแบบสองรุ่นถัดมาอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยศิลปะมันเปลี่ยนยุคไปละ
อื ม อืม
ตามการประเมินนะ
อืม
เขาก็เลยจะไปดูที่ทับหลังเป็นหลักว่าทับหลังเนี่ยศิลปะอะไร
อืม
แปลว่าปราสาทน่าจะเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยนั้นแต่ว่าบางทีปราสาทเนี่ยเขาก็จะมีจารึกของปราสาทนั้นๆอยู่เราก็เลยจะได้ข้อมูลจากตรงนั้นด้วย
อ๋อ อืม
ทีนี้บางทีเนี่ยมันก็จะมีนะบางที่ที่แบบว่า ทับหลังเป็นของที่หนึ่ง
อืม
แต่หน้าบันเป็นศิลปะจากอีกยุคหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไงสร้างเสร็จไม่พร้อมกัน
อา สร้างเสร็จไม่พร้อมกัน
อันนั้นก็คือปราสาทหินหลักๆก็จะมีประมาณนี้ใช่เกือบลืมไปนิดนึงอันนี้ไม่ได้มีทุกที่ เท่าที่หนูไปดูมาเนี่ยหนูเห็นที่พนมรุ้งที่ดูชัดเจนที่สุดก็คือเสานางเรียง
อืม
คือแม่นึกออกไหมที่เขาจะเป็นเสาเรียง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 กันและข้างบนจะเป็นเหมือนรูปดอกบัว
นี่
อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเสานางเรียง
โอ้ โอ้ไฮไลท์ตอนถ่ายรูปเลย
ใช่มันสวยมากเลยนะเพราะว่ามันเรียงกันเป็นแบบนี้
อา ใช่ๆ
ก็เหมือนประดับทางเดินเฉยๆเป็นทางสำหรับแบบกษัตริย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อสวยงาม
ก็ส่วนสำคัญในปราสาทหินก็จะมีประมาณนี้ต่อไปก็จะขอพูดถึงปราสาทหินขนาดเล็ก
อืม
ที่เราไปกันมาบ่อยๆเนี่ยจริงๆเขาจะมีเขาเรียกสองประเภทสร้างในยุคเดียวกันก็คือยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 7คือพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเป็นกษัตริย์ขอมองค์หนึ่งที่แปลก
อืม ครับ อืม
เพราะว่าท่านน่ะเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธนิกายตันตระ
อืม
หรือบางที่ก็จะบอกว่ามหายานนะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะท่านจะมีการเปลี่ยนศาสนสถานจากพราหมณ์เป็นพุทธหลายที่มากอย่างพิมายเนี่ย เดิมก็เป็นศาสนสถานในแบบพราหมณ์แต่ว่ามาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพุทธ
อืม
ประมาณว่าก็คือท่านนับถือตัวพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเหมือนกับว่าท่านมีความเลื่อมใสในศาสนาและท่านก็อยากที่จะสร้างแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสร้างกุศลเหรอผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรนะ
อืม อืมๆเข้าใจ
คือท่านก็จะมีการสั่งให้สร้าง
อืม
ขึ้นมาเขาเรียกว่าอันแรกเขาเรียกว่าธรรมศาลา
เออ
หรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าบ้านมีไฟ
อืม
คือธรรมศาลาหรือบ้านมีไฟเนี่ยจะถูกสร้างจากเมืองพระนครคือเมืองหลวงของขอมในยุคนั้นน่ะ
อืม
เรียงรายกันไปเรื่อยๆตามระยะเพื่อเป็นเรือนพักแรมของคนเดินทางคือสมัยนั้นมันเป็นป่าเป็นอะไรถูกไหม
อืม อืม อืม
แล้วพอเราไปเราก็เจอ ปราสาทหินหลังหนึ่ง
อืม
ที่ตั้งเอาไว้แล้วก็มีไฟจุดอยู่ตลอดไฟไม่เคยดับ
อื ม
แล้วก็จะมีเป็นเรือนพักสำหรับนักเดินทางที่น่าจะทำจากไม้อะ
ให้คนเข้าไปพักได้
ให้คนเข้ามาพัก แล้วธรรมศาลาเนี่ยมันจะมีการบันทึกเอาไว้ในจารึกปราสาทพระขันที่เขมร ว่ามีการสั่งสร้างเนี่ยบนเส้นทางที่เรียกว่าราชมันคาเนี่ย
เออ
จากเมืองพระนครมาเมืองวิมายปุระหรือก็คือปราสาทหินพิมายนั่นแหละ
เออ
เรียงกันไปทั้งหมด17แห่ง
โอ้โฮ
แล้วก็มีธรรมศาลาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด9แห่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แต่บางที่ก็พังผุพังกันไปตามกาลเวลามากๆแล้วอะไรเงี้ยประเภทธรรมศาลาเนี่ยเรายังไม่เคยไปที่จริงกันมาเลย
ผุพังไปหมดแล้วเนาะ อืม
จริงๆมันมีครั้งหนึ่งที่ ที่เราไปสุรินทร์น่ะ
เออ
หนูว่าอยากจะไปแต่เวลามันไม่ได้
เหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะขึ้นไปเนี่ยเหมือนจะต้องติดต่อให้มีเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปอ่ะเขาเรียกว่า
อ๋อเหรอ
ปราสาทตาเมือนมันจะอยู่ชายแดนไทยเขมรแหละแต่อยู่ฝั่งไทยนะ
เออเคยได้ยินเคยได้ยิน อ๋อ
อันนี้ถ้ามีโอกาสก็จะไปแต่ช่วงนี้มันก็มีเหตุการณ์ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่อยู่ก็
อืม ก็อย่าเพิ่งไปเลย
ใช่ก็คงยังไม่ไปเร็วๆนี้หรอกแล้วก็จะเรียงกันมานั่นน่ะ
อืม
มีอยู่ในประเทศไทยนะทั้งหมด9แห่ง
โอ้โห
ส่วนอีกอันนึงที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ก็สั่งให้สร้างเหมือนกันเนี่ยอันนี้เยอะกว่าด้วย
เยอะเนาะ อืม อืม
เขาเรียกว่าอโรคยาศาลาหรือว่าบางที่เขาจะเรียกว่าอโรคยาศาล
อืม
คืออโรคยาศาลาเนี่ยตามคำเลยก็คือศาลาไร้โรค
โรงพยาบาลเหรอ
ถูกต้องคือเขาสร้างเป็นโรงพยาบาลซึ่งอโรคยาศาลาเนี่ยเราไปกันมาหลายที่แหละ
อืม ใช่ใช่
หนึ่งในที่ที่เราไปกันมาเนี่ยก็ล่าสุดเลยก็คือปู่ประภาชัย
อืม
สังเกตดูว่าอโรคยาศาลาเนี่ยจะเป็นปราสาทหลังเล็กๆแต่มีจำนวนมากซึ่งภายในเฉพาะในประเทศไทยจริงๆเนี่ยมีการพบทั้งหมดตอนนี้รู้สึกจะ31แห่งแล้ว
โอ้
ผมไม่แน่ใจว่ามีการพบเพิ่มเติมหรือเปล่านะซึ่งแต่ละที่เนี่ยผังเขาจะเหมือนกันเลย
อืม
คือเป็นปราสาทหลังเล็กๆมีบรรณาลัยเล็กๆอยู่ภายใน ซุ้มกำแพงแก้วมีโคปุระมีทางเข้าออกทางเดียวแล้วก็จะมีบาลายเป็นสระน้ำเล็กๆอยู่ใกล้ๆ
ไม่แต่มันดูมันเล็กอ่ะแล้วเขารักษาคนยังไงอ่ะ
อ๋อเข้าใจผิดแล้วคือการรักษาคนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเรือนไม้อะสำหรับรักษาคนตามแผนผังที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยว่าอาจจะมีตรงนี้เป็นเหมือนเรือนพักแพทย์พักเจ้าหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเรือนพักผู้ป่วย
อืม อืม อืม
ซึ่งคำว่าโรงพยาบาลแม่ต้องนึกถึงในสมัยนั้นด้วยมันอาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลแบบโอ้รักษาอะไรแบบสมัยเนี้ยบางทีก็
อืม
มีพวกหมอสมุนไพรหมอยาอะไรเงี้ยบางทีก็รักษาแบบกึ่งสมุนไพรกึ่งเวทมนต์น่ะนึกออกไหม
อ๋อ
ทำไมถึงต้องมีตัวปราสาทหินข้อแรกเลยหนูว่ามันคือส่วนตัวของท่านน่ะชัยวรมันที่7อ่ะท่านนับถือศาสนา
อืม อืม
และทีเนี้ยในคติความเชื่อของพุทธมหายานแล้วก็พุทธตันตะเนี่ยเขาจะมีพระพุทธเจ้าอยู่พระองค์หนึ่งชื่อว่าพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุไวฑูรย์ประภาส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียกย่อๆว่าพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุประมาณเนี้ยหรือบางคนเขาก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าแพทย์
อืม อืม
คือเป็นพระพุทธเจ้าที่เหมือนมีพลังเด่นในด้านการรักษาประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ในปราสาทแต่ละหลังเนี่ยเขาก็จะตั้งรูปของพระไภสัชยคุรุเนี่ยเอาไว้เป็นองค์ประธานแล้วก็จะมีเป็นเหมือนบริวารซ้ายขวา
อ่า โอเค อืม
เป็นพระโพธิสัตว์อีก2องค์อยู่ข้างๆซึ่งตัวพระไภสัชยคุรุเนี่ยมักจะทำออกมาในรูปของพระนาคปก
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะเห็นพระนาคปกเยอะมากในศิลปะ
อืมที่เราไปอะ
ในศิลปะขอมยุคหลังๆอ่ะยุคที่เขาเริ่มเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธแล้วอ่ะ
เห็นเยอะเห็น อืม อืม
เราจะเห็นเยอะมากเลย
ใช่
เพราะว่าเขานับถือพระพุทธเจ้าองค์นี้แหละเป็นพระพุทธเจ้าแพทย์ แล้วทุกอโรคยาศาลาเนี่ยก็จะมีการ ตั้งรูปไว้บูชา
อืม
ที่เจอในประเทศไทยเองก็มีหลายที่ที่ค้นพบเจอพระพุทธรูปสามองค์เนี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกเอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อะไรประมาณนี้
อืม ใช่ๆ
แล้วมีบางที่ก็สูญหายผุพังอะไรไปแล้วตามกาลเวลาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอายุประมาณ800-900
อืม
ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีปราสาทหลังเล็กๆในประเทศไทยเนี่ยที่เรียกว่าอโรคยาศาลากับธรรมศาลา
อา
แต่ว่าธรรมศาลาเนี่ยจะน้อยกว่าอโรคยาศาลาเนี่ยมีเยอะกว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีโอกาสได้ผ่านไปไหนแล้ว
อืม เยอะ อืม
มันสามารถเฉียดไปได้แล้วเวลาได้ผมก็จะแวะไปทุกครั้งอ่ะ
ครับๆต้องไปนะ
เหมือนบางทีก็คือเหมือนกับเป็นของแถมก็ได้
เออแม่ก็อยากเห็นของจริงนะ
ใช่คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยอโรคยาศาลาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูหรอกเพราะว่า รูปสลักรูปอะไรมันก็
อืมรู้ก็เหมือนกันหมดอะ
จะหมดไปแล้วอย่างที่บอกผังเขาเหมือนกันทุกที่อ่ะ
อืม อาเหมือนกันทุกที่
แต่ไอ้ด้วยความที่เราชอบไง
ชอบไงเออ
เราก็จะไปดู
เราก็อยากเห็นว่า
ใช่
ของที่นี่เป็นยังไงของที่นู่นเป็นยังไง
แต่เราก็ยังไม่ว่างถึงขนาดที่จะไปแบบเจาะทุกแห่งอะไรประมาณนี้ส่วนอีกข้อนึงที่อยากจะพูดก็คือว่าบางครั้งเนี่ยการที่ได้รับการดูแลจากคนในท้องถิ่นเนี่ย
ไปทัวร์เลยนะไปทัวร์ อืม
มันก็มีส่วนช่วยเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราไปกันเนี่ย
อืม
มันจะมีที่แบบถูกทิ้งเป็นซากอยู่กลางทุ่งอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ดูน่าสงสาร
แต่ก็จะมีบางที่เนี่ยที่โอ้โหเขาดูแลดีมากเลยอย่างล่าสุดที่ไปก็คือวัดกู่ประภาชัยอ่ะที่เขาแบบดูแล้วเขามีการแบบเหมือนทำโน้บำรุงมีอะไรแล้วเขาก็จะมีงาน
อืมใช่ๆ ใช่ๆๆดูเขาแบบดูสะอาดสะอ้านนะเออ
แล้วเขาจะมีงานบวงสรวงประจำปีอะไรพวกนี้ของเขาด้วยนะนี่ยังไม่นับรวมพวกปราสาทหลังเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากปราสาทชุมชนมันจะมีเขาเรียกปราสาทชุมชนอีกแบบนึงนะคือแบบอาจจะเป็นเหมือนวัดอะวัดท้องถิ่นชุมชนแถวนี้อย่างพวกปราสาทศรีขอรภูมิอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่าก็เป็นทรงปราสาทมีความสวยงามให้เห็นอะไรเงี้ยถ้าจะไปเที่ยวปราสาทหินในประเทศไทยให้ครบนี่โอ้โห
อืม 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 ครับ อืม <chuckles>
ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะเที่ยวครบเลยดีกว่า
อืมไม่เราต้องแบ่งโซนเลย
หนูก็ว่างั้นนะ
เป็นภาคเป็นภาคเลย
ต้องแบ่งโซนเป็นแบบ
ใช่เป็นภาคไปเลย
เอาเฉพาะแค่
ไม่ว่าภาคอีสานเนี่ยเยอะสุด
เขาส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสาน่ส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสานมีนอกภาคอีสานก็มีนะ
ใช เออ
อย่างที่ปราจีนก็มีแต่จริงๆอ่ะปราจีนมันก็คือเขตติดต่อกับภาคอีสานแล้วก็
เออ ปราสาทเมืองสิงห์ไง
ใช่ปราสาทเมืองสิงห์นี่อยู่กาญจนบุรี
ใช่
แล้วก็มีนี่ไงที่เราเคยไปที่เพชรบุรีอ่ะที่
อืม
อะไรนะโบราณสถานทุ่งเศรษฐี
อืม
แต่อันนั้นนี่แบบทิ้งเป็นซากเลย
<chuckles>
แล้วก็มีที่วัดกำแพงแรงในตัวเมืองเลยแล้วก็
โอ้เยอะ
จริงๆวัดมหาธาตุเพชรบุรีอ่ะนั่นอ่ะก็คือเป็นซากโบราณสถานยุคขอมเก่านะแล้วมาสร้างใหม่ครับ
เยอะเยอะ เยอะ
อันนี้เพิ่งจะไปรู้มาเพราะว่า เพิ่งจะเปิดไปเจอพอดีเป็นช่องของอาจารย์สุจิตวงศ์เทศ
อืม
แกพูดถึงเรื่องพระธาตุพนม ว่าจริงๆแล้วอ่ะพระธาตุพนมเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีก็เป็น
อืม
ปราสาททรงขอมนะ
อืม
เป็นปราสาทหินนั่นแหละแต่ว่าภายหลังอ่ะเหมือนแบบ
อืม
มันผุพังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาสร้างด้วยศิลปะแบบล้านช้างก็คือแบบ
อ๋อ
นั่นแหละเป็นทรงพระธาตุพนม
สร้างครอบให้มันสวย
ใช่ประมาณนี้แล้วเราก็เลยเป็นภาพจำว่าพระธาตุพนมในหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้
ต้องเป็นแบบนั้น
ก็วันนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้แล้วกันเพราะว่ายาวมากแล้ว
ครับผม
ครับก็ไว้มาเจอกับพวกเราในรายการคนขี้เล่า EP ต่อไปซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรกัน หรือเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ